นี่คือโอ้โหรถนี่สวยมากๆเลยนะคะ เบิกใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ยางโอตานี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น Wildtrak จะมี roll bar ทรงนี้จากโรงงานเลยนะ หนังดำและเดินซ้ายสีส้มนะคะ เขียนสัญลักษณ์ว่า Wildtrak สวัสดีค่ะ เจอกับเจี๊ยบเจออโต้รถบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ภูมิใจเสนอมากๆ จะมากับเจ้านี่เลยค่ะ Ford Ranger นะคะดุดันไม่เกรงใจใครค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวพิเศษตัวท็อปสุดของขับ 2 นะคะ เกียร์ธรรมดาด้วย ใครที่อยากหารถใช้งานสักคันนะคะ แกร่งแกร่งลุยลุยนะคะ เท่ไม่ซ้ำใคร นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Wildtrak ค่ะ 2.2 ดีเซลนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็น TDCI นะคะ 150 แรงม้า ปี 15 ค่ะ คันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงนะคะ ตัว Ford ออกมาก็ออกแบบสวยแล้ว และเจ้าของเก่าที่ใช้มาก็คือถนอมรถมากๆ คือจะมองเลยว่าโหเขารักรถ แล้วเขาก็แต่งหลาย ๆ อย่างที่สวยงามมากๆนะคะ โลโก้อยู่ตรงกระจังหน้าตรงกลางๆนี้เลยนะคะ ไล่มาดูนะ ไฟตัดหมอกทรงกลมค่ะ ตัดด้วย สีดำและสีบรอนซ์นะคะ ไฟดวงใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ด้านบนนะคะไล่ไปด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะเจ้าของใส่ล้อแม็กขอบ 20 นะคะ เบิกใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ยางโอตานี้นะคะ ปียังใหม่ๆ ดอกลึกๆเลยนะคะ ใหม่มากๆ สีแม็กนี่คือไม่มีตำหนิเลยนะคะลูกค้าบอกทำเบิกมาใหม่เลย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ สติกเกอร์ Wildtrak นะคะ รุ่นเฉพาะพิเศษนะคะ โหจะชอบมากนะ Ford เนี่ยมันเป็นรถที่ใหญ่อยู่แล้วนะคะ มันต้องใส่อะไรที่อย่างเงี้ย คือ Ford Everest Ford Ranger นะ ใส่แม็ก 20 จะว่ามันเข้ากันมาก สวยมาก อ่ะ ที่เห็นชัดๆนี่คือ roll bar นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น Wildtrak จะมี roll bar ทรงนี้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มี rack หลังคาข้างหลังมาพร้อมนะคะ ถ้าเป็น Wildtrak นะ และที่สำคัญลูกค้าใส่ Carryboy นะคะ เป็นแบบ pop-up สำหรับเก็บของตัวนี้ 20,000 กว่านะ ไฮดรอลิกนะคะ อย่างดีเลยใหม่กิ๊บๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเปิดดูข้างในเนาะนี่ลอนเลินนี่คือ โอ้โห รถนี่สวยมากๆเลยนะคะ รถไม่ได้บรรทุกหนักอะไรเลยนะคะ แต่เข็บข้างซ้ายขวาเนี่ยจะตรวจให้แล้วนะคะ เดิมทั้งคัน คันนี้ต้องบอกก่อนว่าจะมีรายงาน One Two Car Inspection ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ พี่ๆ ที่หารถรุ่นนี้อยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเจอรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อนะคะ รถสวยแน่นอนเกรด A นะคะ ทะเบียนอุบลก็จริงแต่ว่าเจ๊ทำแจ้งย้ายให้เรียบร้อยนะคะ เจ้าของใหม่ได้ป้ายกรุงเทพไปใช้เลยค่ะกันชนหลังมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ด้านหลัง ยังใช้งานได้ปกตินะคะ โหสีนะเงามากอ่ะเหมือนส่องกระจกตัวเองอ่ะค่ะมาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัว Wildtrak นะคะ สัญลักษณ์ที่เห็นได้ชัดก็คือจะเป็นตัวหนังดำและเดินซ้ายสีส้มนะคะ เขียนสัญลักษณ์ว่า Wildtrak เหมือน Toyota ก็จะเป็น Sportivo นะคะ ถ้าเป็น Ford ก็คือ Wildtrak นะคะ ถ้าเป็น Mitsu ก็เป็น Ralliart นะอ่ะคราวนี้ดูหนังค่ะ เบาะหนังนี่คือใหม่มากๆนะคะ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะแอร์แบ็กเนี่ยมีทั้งคู่หน้ามีที่เสาเก๋งนะคะ เสาข้างเรียกว่ามีทั้งหมด 6 ลูกนะ รู้สึกจะมีแอร์แบ็ก6ใบนะคะคันนี้ เพราะว่ามันตัวที่ท็อปอะเนาะอ่ะ ไมล์ค่ะ ไมล์ตัวนี้จะอยู่ที่ 148,000 เท่านั้นเองนะคะ และรถนี่คือสภาพใหม่มาก รถปีนี้ปี 25 รถปี 15 10 ปีเท่ากับใช้ปีแล้วไม่ถึงหมื่นกิโลนี่ถือว่าใช้น้อยมากนะคะ คันนี้นี่เรียกว่าล้างนี่แทบจะสวยมาเลยนะคะ ภายในเนี่ยลูกค้าดูได้ว่าจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ เบาะเบอร์นี่ไม่มีแบบฉีกขาดเลยนะคะ คือใช้ดีจริงๆ ถุงแบบถุงเกียร์อะไรอย่างเงี้ยใหม่มากนะคะ มาดูห้องเครื่องกันค่ะ ภูมิใจเสนอมากๆนะคะ ห้องเครื่องกริบๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะบาร์โค้ดอะไรอยู่ครบนะคะ อาร์กิ้งโรงงานอยู่ครบนะคะ เครื่องเดิมตัวถังเดิม body เดิมไม่มีชนแน่นอนดู พวกน้ำอะไรพวกนี้นะคะแบบ ยังแดงๆอยู่เลยอะ รถทุกครั้งดีเซลอย่างที่เจ๊เคยบอกทุกคลิปนะคะว่าการจะดูว่าเครื่องว่าหลวมไม่หลวมเราต้องสตาร์ทเสร็จแล้วเราก็ลองดึงดูนะคะว่ามีควันมีไอกระดงกระเด็นไหมคะ แห้งๆเลยนะคะคันนี้ และไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก่อนออกทุกคันจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ด้วยนะคะ ใช้อีกได้หมื่นกิโลเลยอ่ะเรามาดูฝากระโปรงบ้างค่ะ ฝากระโปรง Ford Ranger นะคะ เห็นชัดๆเลยตะเข็บเดิมทั้งคันนะคะ ฝาเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะตะเข็บ ด้านในเนี่ยจะไม่มีแกะไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นให้สบายใจได้นะคะ เราต้องดูภายนอกและภายในนะคะ ดูเข้าไปข้างในค่ะ เวลาดูรถนะคะ ว่ามีชนไหมนะคะ ดูน็อตเห็นไหมคะ อาร์คโรงงานอยู่ครบนะ ตัวเลขอะไรอยู่ครบนะคะ ดึงสักหน่อยก็ได้จริงๆเรามีรายงานสภาพให้อยู่แล้วนะ ไม่มีชนแน่นอนนะ ขออนุญาตนะคะน็อตจะไม่มีขยับนะคะ นั่งสบายมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะรถสูงๆเนี่ยโห เหลือเฟือ เหลือเฟือ legroom headroom นี่คือเหลือเฟือค่ะ สบายมาก ไป test drive ด้วยกันค่ะ เราจะพาไป test drive กันนะคะ ก่อนอื่นลูกค้าก็ต้องรัด safety belt นะคะ Ford เกียร์ธรรมดาตัวนี้จะเป็นตัว 6 speed ค่ะ พวงมาลัย multifunction ซ้ายขวานะคะ เล่นทั้งเครื่องเสียงและตัว cruise control ได้นะคะ ไปกัน โหมันมากอะชอบมากเลยค่ะ รถที่สูงๆแล้วมันขับแล้วมันเห็นแบบเห็นอะไรที่มันกว้างๆคันนี้ถึงจะใส่แม็ก 20 นะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าเด้งหรือโคลงนะ อาจจะได้เพราะว่าอาจจะได้ยางที่โอเคหน่อยยี่ห้อโอตานิก็ถือว่าใช้ได้นะค่ะ ลุยได้ขับในเมืองได้สบายอยู่นะคะ แอร์เย็นช่วงล่างอัตราการเร่งดีค่ะ พาลูกเข้าโค้งอีกสักหนึ่งรอบ โคลงไหมลูก เอาจริงๆ โคลงไหม ใช้ได้นะ หนุบดีเนาะ ขับง่ายด้วย เนี่ยไม่เด้งเห็นไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ น่าใช้นะพูดถึง รถบ้านเรานี่มันจะสวยทุกคันได้ไงวะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะคะ ขับสนุกนะคะ แล้วก็สวยทั้งภายนอกภายในแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบขอนำเสนอราคาพิเศษสุดๆนะ ปกตินะคะ หน้าร้านขายอยู่ที่ 348,000 บาทนะคะ ปี 15 นะคะ Model 15.15 นะคะ ตัวท็อปสุด Wildtrak 2.2 เนี่ย วันนี้นะคะที่มาจากคลิปนี้นะคะ ขอหั่นราคาไปเลยชุบ 20,000 ให้พิเศษสุดนะคะ 328,000 บาทไปเลยค่ะ ฟรีค่าโอนด้วยโหเรียกว่าถูกมากนะ 300,000 นิดๆ ได้รถสวยสภาพพร้อมๆอย่างนี้ไปเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย มีบริการส่งฟรีนะคะ ทั่วไทยนะคะ ทักถามเจี๊ยบได้เลยนะคะ ที่เจออโต้ตามเบอร์ที่ขึ้นข้างหน้านี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เต็นท์เล็กๆของเจี๊ยบด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เจี๊ยบหารถสวยๆ มานำเสนออีกต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย ไปกัน